สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถตักเรียกได้ว่าเป็นรุ่นพินิยมนะฮะของลูกค้าหลายๆท่านเลยนะครับก็ว่าได้นะเจ้าตัวนี้เนี่ยก็คือ KOMATSU นะครับ WA สองร้อย รุ่น สาม นั่นเองนะครับ รุ่น สาม นะก็ถ้าเกิดท่านใดที่เคยใช้งานเจ้าตัวรุ่น สาม มาอยู่แล้วเนี่ยนะฮะก็แน่นอนนะเจ้าตัวรุ่น สาม ตัวนี้เนี่ยเขาจะเด่นเรื่องการใช้งานง่าย แล้วก็ดูแลง่ายเป็นหลักเลยนั่นเองนะครับไฟฟ้าเนี่ยไม่ค่อยมีนะครับมีน้อยมากนะครับแล้วก็รูปทรงของเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นรุ่นที่เขาเรียกว่าไงรูปทรงเนี่ยค่อนข้าง modern หล่อขึ้นมาแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นรุ่นหนึ่งตัวเก่าเลยเนี่ยเขาจะเหลี่ยมๆนะฮะดูโบราณนิดนึงนะฮะแต่ว่ารุ่นสามเนี่ยจะมีการเล่นความโค้งเลยนะฮะก็จะดูหล่อดู modern มากยิ่งขึ้นแล้วก็ที่สำคัญก็ตามที่บอกไปนะฮะใช้งานง่ายแล้วก็ดูแลง่ายมากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยเจ้าตัวรุ่นสามตัวนี้เนี่ยนะฮะที่เพิ่งเข้ามาตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยนะฮะว่าสภาพรอบคันของเขาเนี่ยโอ้โหสวยสดงดงามมากๆนะฮะรุ่นสามเนี่ยสภาพนี้นี่โอ้โหร้อยวันพันปีจะมีมาสักคันนะครับแต่ว่าวันนี้เรามีนะครับตัวนี้นะครับอ่าก็แน่นอนนะฮะตัวนี้เป็น WA สองร้อย นะครับสองร้อยเนี่ยก็แน่นอนเขาจะเป็นรถตักที่มีขนาดบุ้งกี่สองคิวแบบนี้นะครับเนี่ยนะฮะบุ้งกี่นี่โอ้โหงามมากนะฮะเนื้อเต็มสวยมากเลยนะครับเหมือนไม่ได้ใช้เลยนะตัวนี้นะครับเนี่ยนะฮะบุ้งกี่สวยมากนะครับนี่นะฮะเนื้อโตแขนนะครับเนื้อคงเนื้อแขนอกเนี่ยโอ้โหสวยมากนะคันนี้นะครับแห้งทั้งคันเลยนะนี่นะฮะ โอ้โหสวยจริงๆนะครับนี่เจ้าของเขาได้ใช้หรือเปล่านะครับหรือว่าจอดเก็บนะอันนี้ก็ไม่ทราบดีนะครับตัวนี้นะเนี่ยนะฮะสวยมากแขนนะฮะโอ้โหสนิมนี่แทบไม่มีเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะแห้งสวยทั้งคันนะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของขนาดยางแน่นอนเป็นไซส์สองคิวนะเขาก็จะใช้งานเป็นเอ่อยางเบอร์ สิบเจ็ดจุดห้า ยี่สิบห้า นะครับก็จะเป็นเบอร์ยางมาตรฐานของเจ้าตัว WA สองร้อย แบบนี้นะครับเนี่ยนะฮะเนื้อตรงเนื้อตัวแห้งสวยมากๆนะครับแล้วก็ในส่วนของเกียร์ก็แน่นอนตัวนี้จะใช้งานเป็นเกียร์ torque นะครับเน้นการใช้งานง่ายแล้วก็ดูแลง่ายนะครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพเกียร์ของเขากันหน่อยนะครับ นี่นะครับก็เป็นเกียร์ torque ลูกเดียวแบบนี้เลยนะครับสภาพเกียร์เนี่ยก็บอกได้เลยว่าแห้งสวยดีมากๆนะไม่มีจุดรั่วซึมตรงไหนไหลออกมาให้เราเห็นเลยนะครับตัวนี้นะครับแห้งกริบนะอ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันหน่อยในส่วนของเครื่องยนต์ก็แน่นอนตัวนี้เป็นไซส์สองร้อยนะฮะเขาก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์หกสูบเทอร์โบนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะ นี่นะครับเครื่องหกสูบเทอร์โบนะแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องยนต์ของเขานะฮะตัวนี้เนี่ยเขาก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ KOMATSU หก ดี หนึ่งศูนย์สองนะครับลูกค้าครับอ่าเป็นเครื่อง หก ดี หนึ่งศูนย์สองนะนี่นะครับ อ่าสวยสวยสวยคันนี้นะฮะถ้าเกิดท่านใดที่กำลังตามหานะสองร้อยรุ่นสามแบบนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าตัวนี้นะฮะต้องรีบจับรีบจองนะตัวนี้นะครับสวยมากนะครับเนี่ยนะฮะเครื่องเครื่องภายในเนี่ยสวยหมดนะลูกค้าครับ นี่นะครับแห้งกริบเลยนะฮะจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเสียงเครื่องการทำงานของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ทำงานได้แน่นแล้วก็นิ่มดีมากๆเลยนะครับไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกตินะฮะออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับเนี่ยนะฮะโอ้โหคันทรงคัสซีเนื้อตัวเนี่ยโอ้โหเนียนทุกจุดเลยนะครับอ่าสวยมากสวยมากนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเราตัดขึ้นไปด้านบนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวมาลองขับ test ในส่วนของปั๊มแล้วก็ในส่วนของระบบเกียร์ของเจ้าคันนี้กันนะครับไปเดี๋ยวเราตัดขึ้นไปเลยนะครับ นี่นะครับถัดขึ้นมาด้านบนนะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพหน้าตาภายในนะฮะของเจ้าตัวรถตัก ดับเบิลยู เอ สองร้อย รุ่น สาม คันนี้นะครับนี่นะฮะก็บอกได้เลยว่าภายในเนี่ยก็สวยไม่แพ้ภายนอกเลยนะครับเนี่ยนะฮะผนงผนังนี่ไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะครับสวยมากนะครับเนี่ยนะฮะแผ่นโยงแผ่นยางรองพื้นอยู่ครบหมดทุกจุดนะครับนี่อ่ะเนี่ยนะครับพอนั่งแล้ว feeling ก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของ control ของเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้งานเป็น control เดียวนะครับเนี่ยนะฮะขึ้นลงแล้วก็ซ้ายขวาคว่ำหงายแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของ control ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นระบบ control สำหรับตัวงานผ่านดันนะฮะงานใบมีดดันหิมะนะครับก็จะใช้ตัวนี้เป็น option เพิ่มขึ้นมานะครับที่ลูกค้าเห็นลาย control ที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะก็จะเป็น control สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดท่านใดนะฮะที่มีใบมีดดันที่บ้านอยู่แล้วนะครับหรือว่าซื้อไปเนี่ยต้องการเอามาใช้ดันดินปรับที่ถมดินด้วยเนี่ยนะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะคุ้มค่ามากๆเลยนะครับสามารถเดินสายต่อสลักใส่ตัวใบมีดดันได้เลยนั่นเองนะครับอ่าแต่ว่าถ้าเกิดใช้งานบุ้งกี่ธรรมดาตัวเดียวเนี่ยก็ใช้เป็น control เดียวตัวนี้ได้เลยนะครับเนี่ยนะฮะ นี่ นิ่มมากนะครับนะฮะ ปูดปาร์ตนะครับเดี๋ยวลองกดตัวให้ดูนิดนึงนะฮะ เชฟ นี่นะฮะก็ขึ้นได้นิ่มๆสบายๆเลยนะครับเนี่ยนะฮะปั๊มเนี่ยยังถือว่าทำงานได้แรงแล้วก็ทำงานได้ไวตามไม้ตามมือดีมากๆนะตัวนี้นะครับอ่าถือว่าปั๊มแรงดีเลยแล้วก็ในส่วนของเกียร์ก็ตามสไตล์เกียร์ torque เลยนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะมีเกียร์มาให้เราทั้งหมดสี่เกียร์นะครับเดินหน้าสี่เกียร์แล้วก็ถอยหลังสี่เกียร์ตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาลองไล่ทีละเกียร์นะครับอันนี้เกียร์หนึ่งนะนี่ฮะเกียร์สองนะครับ ปื๊ด นี่นะเกียร์สองนะ เกียร์สามนะครับปื๊ด พื้นที่ไม่พอนะครับลูกค้าครับ <laughs> พื้นที่ไม่พอโอเคเดี๋ยวลองถอยหลังเกียร์สองกันบ้างนะครับเนี่ยฮะเดี๋ยวค่อยไล่ไปนะครับเนี่ยฮะเกียร์สองนะครับ สามนะฮะแล้วก็เกียร์สี่นะครับปื๊ด อ่าเดี๋ยวลองเดินหน้าเกียร์สี่กันบ้างนะครับอันนี้ลากไปเลยนะครับเนี่ยนะฮะนี่โอ้โหไม่ต้องรอรอบนานนะฮะไปแบบแป๊บเดียวชิวๆเลยนะครับเนี่ยนะฮะโอ้โหเกียร์เนี่ยก็ถือว่ายังทำงานได้แรงดีมากๆนะลูกค้าครับเนี่ยนะฮะแป๊บเดียวมาเลยนะครับตัวนี้นะครับอ่าเกียร์เนี่ยยังทำงานได้แรงดีมากๆนะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับเขาเนี่ยใช้งานได้ครบทุกเกียร์เลยนะครับตัวนี้นะครับอ่านี่นะฮะ นี่ เครื่องนิ่มนะครับปั๊มแรงเกียร์ครบนะครับตัวนี้นะครับก็เอาไปก็พร้อมลุยงานได้เลยนะครับตัวนี้นะครับอ่าโอเคอันนี้ก็จะเป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะแล้วก็เป็นในส่วนของสภาพภายในนะครับของเจ้าตัวรถตัก KOMATSU WA สองร้อย รุ่น สาม คันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะที่ดูแล้วสนใจนะครับหรือว่ากำลังตามหานะเจ้าตัวรถตัก KOMATSU WA สองร้อย รุ่น สาม คันนี้นะฮะที่เรียกได้ว่าเป็นรุ่นพินิยมนะครับแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของลูกค้าหลายท่านมากๆนะฮะเจ้าตัวนี้นะฮะก็จะเด่นเรื่องการใช้งานง่ายดูแลง่ายนะครับตามที่ผมได้แจ้งไปต้นคลิปเลยนะครับอ่าก็ถ้าเกิดท่านใดที่สนใจนะฮะก็สามารถติดต่อเข้ามานะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตัวนี้ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะครับผมอาจก็จะมีรูปของเขาเนี่ยพร้อมกับวิดีโอนะฮะตอนขับทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเลยพร้อมกับนะฮะรูปรอบคันของเขานะฮะไม่ว่าจะเป็นรูป body ภายนอกนะรูปที่นั่งในบนขับหรือว่ารูปเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยแบบละเอียดละเอียดนะครับส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกับทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะฮะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาสวยสดงดงามมากๆนะตัวนี้นะครับเป็นรุ่นสามที่สภาพสวยมากนะก็ถ้าเกิดจะได้นะฮะที่ดูแล้วสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับกับเจ้าตัวรถตัก KOMATSU WA สองร้อย รุ่น สาม คันนี้นะฮะใครที่ดูแล้วชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ๆของเรานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ